คุณพ่อของมีนพิชญากังวลเรื่องนี้ ชาวเน็ตแห่แชร์คำพูดคุณพ่อสอนมีนพิชญาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิต ในรายการ Woody Show EP 26 ค่ะ คุณพ่อสุพัฒน์ วัฒนามนตรี ได้แบ่งปันความรู้สึกเกี่ยวกับลูกสาวมีนพิชญาอย่างลึกซึ้ง เขาเล่าว่าเมื่อมีนยังเด็กเด็กที่เงียบขี้อายไม่กล้าแสดงออก และเคยมีเหตุการณ์ที่ต้องนำเสนอในห้องเรียน แต่เกิดตกใจจนต้องส่งโรงพยาบาล ซึ่งทำให้คุณพ่อคิดว่าอาจเลี้ยงลูกมาในทางที่ผิด ทำให้มีนมีความมั่นใจต่ำ อย่างไรก็ตาม คุณพ่อรู้สึกประหลาดใจและภูมิใจมาก ที่มินสามารถปรับตัวและประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงได้ แม้จะเริ่มจากพื้นฐานที่แตกต่างกัน เขาชื่นชมความสามารถของมินในการเข้ากับเพื่อนและทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ คุณพ่อยังได้พูดถึงความกังวลในเรื่องการใช้ชีวิต โดยย้ำว่าไม่อยากให้มินหลงระเริงกับความสำเร็จ และควรใช้ชีวิตอย่างมีสติ เขามองว่าความรักจากครอบครัวคือสิ่งที่มีค่าที่สุด และรู้สึกว่าลูกเป็นกำลังใจที่สำคัญในชีวิตของเขา สุดท้ายคุณพ่อส่งข้อความให้มินระมัดระวังและไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต พร้อมทั้งให้กำลังใจให้ทำสิ่งต่างๆ ให้ดีที่สุดในทุกวัน